Cryptociety Podcast สวัสดีครับ พบกับผมก๊อฟตนุพัฒน์และนี่คือรายการ Seek Sonic เรื่องขยันเล่าเพื่อชาวคริปโต EP ที่ 1 เราลงทุนเพื่ออะไร เพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าทุกวันนี้ที่เราลงทุนกัน เราทำไปเพื่ออะไร แต่ละคนก็คงมีวัตถุประสงค์ในการลงทุนที่แตกต่างกัน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนละกันนะครับ ว่าการลงทุนตามความหมายตามนิยามของมันเนี่ยมันคืออะไร การลงทุนก็คือการนำเงินที่เก็บสะสมมาไปสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้น โดยการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล หรือหลักทรัพย์ต่างๆ ที่มีความเสี่ยงที่สูงตามแต่ละประเภทของการลงทุน แน่นอนครับ เมื่อเราพูดถึงการลงทุนไม่ว่าใครๆก็คงมุ่งหวังผลตอบแทนที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้กันทั้งนั้นจริงไหมครับ การลงทุนเนี่ยสามารถแบ่งได้เป็น 2 ลักษณะด้วยกัน ง่ายๆก็คือ 1. การลงทุนในสินทรัพย์ที่มีตัวตนเห็นประโยชน์จากการใช้งานได้อย่างชัดเจน และสามารถใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินที่เราลงทุนเป็นเจ้าของไว้ได้อย่างเต็มที่ เราเรียกการลงทุนแบบนี้ว่า tangible investment ครับ ยกตัวอย่างก็อย่างเช่น การลงทุนซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ ซื้อเพชรพลอย ของมีค่าต่างๆ ที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้ และสามารถเปลี่ยนเป็นมูลค่าได้ทันที ส่วนการลงทุนในรูปแบบที่ 2 ก็คือการลงทุนในสินทรัพย์ที่ไม่เห็นประโยชน์การใช้งานได้อย่างชัดเจน การลงทุนในแบบนี้เราเรียกว่า intangible investment ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะจัดอยู่ในประเภทของการลงทุนทางการเงินเป็นส่วนใหญ่ครับ การลงทุนในหุ้นพันธบัตร การลงทุนอื่นๆ รวมถึงการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิตอลก็นับเป็นการลงทุนประเภท intangible investment ด้วยกันทั้งนั้นเลย แล้วการลงทุนทางการเงินหรือที่เราเรียกว่า financial investment เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันก็คือการที่ผู้ลงทุนนำเงินที่มีอยู่ไปซื้อหลักทรัพย์ต่างๆ ซึ่งหลักทรัพย์ดังกล่าว อาจก่อให้เกิดรายได้กับผู้ลงทุน การลงทุนทางการเงินโดยทั่วไป มักจะทำผ่านกลไกทางตลาดการเงิน วัตถุประสงค์ของการลงทุนทางการเงินก็คือ เพื่อที่จะได้รับผลตอบแทนจากการลงทุนในรูปแบบของดอกเบี้ย เงินปันผลกำไรจากการซื้อขายหุ้น และสิทธิพิเศษอื่นๆ เป็นต้น กล่าวโดยสรุปก็คือ เรามุ่งหวังผลตอบแทนจากการใช้ทุนในรูปแบบของผลตอบแทนทางการเงิน หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า monetary return นั่นเอง และเราจะใช้เงินจากตรงไหนมาใช้ในการลงทุนจริงไหมครับ เพื่อนๆอาจจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นเนาะเงินจากการลงทุน หรือที่เราเรียกว่า money for investment เนี่ยเราได้มาด้วยรูปแบบต่างๆกัน ซึ่งถ้าเราได้มีการวางแผนทางการเงินอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยแน่นอนว่าเราจะมีเงินส่วนหนึ่งมาใช้ในการลงทุนได้เสมอ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการได้ผลตอบแทนที่งอกเงยจากการออมเงินปกติอย่างแน่นอน วิธีการได้มาซึ่งทุนเนี่ยแต่ละคนก็คงมีวิธีที่แตกต่างกันออกไป แต่วันนี้ผมจะยกตัวอย่างวิธีง่ายๆนะครับ มาสัก 3-4 ข้อดังนี้เนาะ วิธีแรก using budget ครับ นั่นก็คือการรู้จักทำงบประมาณ เราสามารถควบคุมการใช้จ่ายให้อยู่ในขอบเขตของเงินงบประมาณที่กำหนด ก็จะทำให้เรามีเงินออมที่เหลือ และเราสามารถนำเงินออมส่วนนี้นำไปลงทุนเพื่อหาผลประโยชน์ให้กับตัวเราเองได้ วิธีนี้ผมคิดว่ามันคงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ที่ทุกคนจะเริ่มลงทุนในอะไรสักอย่างหนึ่งก็สามารถเริ่มจากตรงนี้ได้ วิธีที่ 2 ก็คือ forced saving นั่นก็คือการออมโดยวิธีบังคับ เคสนี้จะเกิดกับพนักงานประจำ โดยที่ธุรกิจหรือว่านายจ้างของเราเนี่ยจะหักเงินสะสม เงินสำรองเลี้ยงชีพของพนักงานเอาไว้ เงินออมส่วนนี้จะเป็นของลูกจ้างจะเป็นของพนักงานนะครับ แต่ว่ายังถอดถอนออกมาไม่ได้ ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ โดยเจ้าของธุรกิจหรือว่านายจ้างเนี่ยจะนำเงินสดดังกล่าวไปฝากไว้กับสถาบันการเงิน หรือเรียกง่ายๆก็คือบุคคลที่ 3 นั่นแหละ ให้เป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ให้เรา จะงอกเงยขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แล้วก็จะจ่ายคืนให้กับเรา ซึ่งเป็นเจ้าของเงินจริงๆอ่ะเมื่อถึงเวลาที่กำหนด เงินออมโดยวิธีบังคับเนี่ยจึงเป็นการลงทุนทางหนึ่งของบุคคล เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ลงทุนเองโดยตรง แต่จะเป็นการบังคับออม บังคับลงทุน ข้อดีก็คือเราจะมีเงินเก็บสะสมที่แน่นอนครับ แต่ว่า ในระยะยาวเนี่ย อาจจะมีค่าเสียโอกาสในส่วนนี้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ อาจจะต้องใช้ในการนำมาเป็นปัจจัยในการตัดสินใจที่จะเลือกใช้วิธีนี้ ในส่วนที่ 3 skip an expenditure นั่นก็คือการยกเว้นรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกเสียบ้างนะครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนที่เมื่อมีเงินแล้วเราก็จะใช้จ่ายตามกำลังที่เรามีเป็นปกติวิสัยที่เคยเป็นมาถูกไหม เช่นเราอาจจะใช้เงินเพื่อสันทนาการ วันหยุดวันอาทิตย์วันเสาร์เราอาจจะออกไปทานข้าวนอกบ้านดูหนังเล่นโบว์ลิ่งเล่นกอล์ฟหรือใช้จ่ายช้อปปิ้ง ตามห้างสรรพสินค้าอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเรารู้จักยกเลิกเรื่องพวกนี้ออกจากชีวิตซะบ้างเราก็จะมีเงินเหลือมาลงทุนได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีที่เหมือนจะง่ายครับ แต่ในความเป็นจริงก็คงทำได้ยากนิดนึง เพราะว่ามนุษย์เราต้องการความบันเทิง เราหาเงินมาเพื่อความสุขอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นเลย แต่ถ้าใครทำได้เนี่ยผมว่าส่วนนี้ก็น่าจะช่วยในการลงทุนได้ง่ายขึ้นเนาะ วิธีที่ 4 ก็คือ save the non-routine income นั่นก็คือการประหยัดรายได้ที่เราได้มาด้วยพิเศษอะ อย่างเช่น บางครั้งเราอาจจะได้เงินจากการทำงานพิเศษ ได้เงินจากญาติผู้ใหญ่ ได้เงินเป็นรางวัลต่างๆ ถ้าเราเก็บเงินตรงนี้ไม่เอาไปใช้จ่ายตามใจชอบเนี่ย เราก็จะมีเงินส่วนนี้มาใช้เป็นการลงทุน อาจจะเป็นก้อนเล็กบ้างใหญ่บ้าง แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะเริ่มต้นครับ ทีนี้เรามาพูดถึงผลตอบแทนจากการลงทุนกันบ้าง การที่เราจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่ครับ มันจะมีความสัมพันธ์กันกับเรื่องของผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงเสมอ แน่นอนครับว่าเราลงทุนในอะไรเราต้องคาดหวังผลตอบแทนจากสิ่งนั้นมากที่สุดใช่ไหมครับ แต่บางครั้งมันยากที่เรา จะควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆ หรือให้ผลตอบแทนมันเป็นตามที่เราคาดเอาไว้เนาะ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการประเมินปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่เกิดขึ้นด้วย และผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยมันก็ได้มาในหลายรูปแบบเนาะ ผลตอบแทนจากการลงทุนมันก็ได้มาในหลายรูปแบบครับ รูปแบบแรกก็เกิดจากรายได้ตามปกติของเราหรือว่า current income ได้แก่ดอกเบี้ยเงินปันผล ในกรณีที่เราไปซื้อพันธบัตรหรือหุ้นต่างๆเอาไว้ซึ่งกำหนดเวลาก็จะได้รับดอกเบี้ยเงินปันผลตามเงื่อนไขกำหนด วิธีที่ 2 ก็คือ capital gain capital gain ก็คือกำไรจากการซื้อขายหุ้นหรือสินทรัพย์ต่างๆ ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นจากวันที่เราซื้อ แล้วก็วันที่เราขายเนี่ยมีมูลค่าที่สูงขึ้นเราก็ทำกำไรจากตรงนั้นได้ วิธีต่อมาก็คือค่าเช่า ในส่วนของค่าเช่าเนี่ยมักจะเกิดจากการที่เราไปซื้ออสังหาริมทรัพย์เอาไว้ เช่น บ้านที่ดินอพาร์ตเมนต์อาคารพาณิชย์ เป็นต้น แล้วก็นำอสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อไว้ไปปล่อยเช่าให้กับผู้เช่า เราก็จะได้ค่าเช่าตรงนั้นมานะครับ ส่วนต่อมาก็คือผลตอบแทนอื่นๆ เช่นเราไปซื้อหุ้นสามัญเราก็จะมีสิทธิ์ในการ ออกเสียงโหวตคณะกรรมการบริษัท ถ้าเราถือมากพอเราก็มีส่วนในการกำหนดนโยบายเป็นต้น และเราก็จะได้ผลตอบแทนในการถือครองหุ้นตรงนั้น แต่ไม่ว่าผลตอบแทน เราจะมาในรูปแบบไหนก็ตาม สิ่งหนึ่งที่เป็นความจริงเสมอที่ไม่เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่ปี หรือภาวะเศรษฐกิจจะดีจะร้ายยังไงก็ตาม นั่นก็คือเราทุกคนล้วนอยากได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดกันทั้งนั้น จริงไหมครับ คงไม่มีใครที่แบบลงทุนไปคาดหวังอะไรน้อยๆ ก็พออะไรเงี้ย ทุกคนมีความโลภครับ แล้วก็แน่นอนว่าเราอยากได้ผลตอบแทนที่สูงทั้งนั้น ทีนี้เรามาลองยกตัวอย่างง่ายๆกันสักหน่อยดีกว่า สมมุติว่าเรามีสินทรัพย์เป็นตัวเลือกอยู่ 3 อย่าง เงื่อนไขก็คือสินทรัพย์ A ให้ปันผลร้อยละ 5 ต่อปี สินทรัพย์ B จะขายได้ในราคาที่เพิ่มขึ้น 10%เมื่อลงทุนครบปี สินทรัพย์ C จะขายคืนได้ในราคาเพิ่มขึ้น 10%และมีเงินปันผลให้อีก 10%เมื่อลงทุนครบ 1 ปี ถ้าหากเราจะให้เห็นภาพมากขึ้น เรามาสมมุติเป็นตัวเลขกลมๆ เป็นเงินต้น 1 ล้านบาทเข้าไปแล้วกันนะครับ ผลลัพธ์ของการลงทุนสินทรัพย์ทั้ง 3 ทั้ง A และ B และ C เมื่อเวลาผ่านไป 1 ปีจะออกมาดังนี้ครับ สินทรัพย์ A เมื่อครบ 1 ปีเราจะมีเงินเพิ่มขึ้นมาเป็น 1,50,000 บาท สินทรัพย์ B 1,100,000 บาท สินทรัพย์ C 1,200,000 บาท และสมมุติว่าเราตัดความเสี่ยงทั้งหมดทิ้งไป และเราทราบเป็นที่แน่นอนว่าเราจะได้เงินก้อนนี้แน่ๆ คำถามก็คือเราจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ใดครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเลือกสินทรัพย์ C กันทั้งนั้นจริงไหม นั่นก็เพราะว่าสินทรัพย์ C มันให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบออกมาเป็นตัวเลขชัดๆ ก็คือเมื่อถึงสิ้นปีเราจะมีเงินเพิ่มขึ้น 200,000 ถ้าเกิดเราซื้อสินทรัพย์ C ซึ่งจะมากกว่าสินทรัพย์ A ถึง 150,000 บาท และจะมากกว่าสินทรัพย์ B ถึง 100,000 บาท นั่นแหละครับข้อเท็จจริงข้อหนึ่งของการลงทุนก็คือ นักลงทุนที่มีเหตุและผลจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนสูงที่สุด ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาและเป็นเรื่องไม่แปลกเลยครับที่เมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจจากแหล่งข่าวหรือคนใกล้ตัวว่ามีสินทรัพย์หนึ่งที่กำลังราคาขึ้น และมีโอกาสทำกำไร เชื่อว่าเราคงสนใจที่จะนำเงินตรงนั้นไปลงทุนในสินทรัพย์นั้นแน่นอน แล้วก็ถ้าหากว่าข้อมูลนั้นถูกต้อง แล้วก็ราคาของสินทรัพย์นั้นปรับตัวสูงขึ้นจริงๆ จากวันที่เราเข้าซื้อ แน่นอนว่าเราก็จะได้กำไรจากตรงนั้นจริงไหม แต่ในโลกของความเป็นจริง สิ่งที่มันมาควบคู่กันเสมอกับการลงทุนนั่นก็คือความเสี่ยง เราต้องควรขีดเส้นใต้คำนี้ไว้ครับ ความเสี่ยง ความเสี่ยงจริงๆแล้วมันคือมิตรแท้ของนักลงทุน แน่ๆทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าเราจะลงทุนมากน้อยในสินทรัพย์ไหนก็แล้วแต่ ความเสี่ยงมันจะเป็นของที่มาคู่กันกับการลงทุนเสมอครับ แล้วความเสี่ยงมันคืออะไรล่ะ ความเสี่ยงตามความหมายก็คือระดับความไม่แน่นอน หรือผลขาดทุนทางการเงินที่อาจเกิดขึ้น จากการตัดสินใจลงทุน กล่าวคือการนำเงินไปลงทุนโดยที่ไม่รู้ว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ต้องการหรือไม่ หรืออาจจะกลายเป็นความเสียหายที่เกินกว่าระดับที่คาดไว้ และสิ่งที่จะช่วยเราลดความเสี่ยงในการลงทุนนั่นก็คือ กลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงนั่นเอง ก่อนเราจะเริ่มบริหารความเสี่ยง เราจำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเราสามารถยอมรับความเสี่ยงได้ถึงระดับไหน นอกจากนี้เรายังต้องพิจารณาอีกว่า เราสามารถจัดการกับอารมณ์ และก็พอร์ตการลงทุนของเราที่มีความผันผวนได้ดีแค่ไหน เมื่อตลาดมีการเปลี่ยนแปลงผันผวนสูงมาก เราจะจัดการกับอารมณ์ความรู้สึกของเรา และการบริหารจัดการพอร์ต เมื่อมีความผันผวนของตลาดที่สูงเปลี่ยนแปลงไปได้ยังไง หลักการง่ายๆของการบริหารความเสี่ยง อาจจะแบ่งได้เป็นข้อๆดังนี้นะครับ ข้อแรกเราจะต้องประเมินระดับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ซะก่อน การประเมินระดับความเสี่ยงที่ตัวเรานักลงทุนทุกคนยอมรับได้แต่ละคนก็คงไม่เหมือนกัน เราจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน เช่น ประเภทแรกก็คือเราเป็นคนที่ลงทุนแบบระมัดระวังไม่ชอบความเสี่ยง กับอีกแบบนึงที่เป็นขั้วตรงข้ามก็คือ เราชอบความเสี่ยงเรารับความเสี่ยงได้มาก เราเป็นนักลงทุนแบบเชิงรุก การประเมินลักษณะนิสัยของเราประเมินความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ก็จะช่วยให้การบริหารจัดการพอร์ต แล้วก็การลงทุนของเราบรรลุเป้าหมายได้ง่ายและมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ข้อต่อมาก็คือ อย่าซื้อแพงแล้วก็ขายถูก การซื้อแพงขายถูกเนี่ยมันเป็นปัญหาที่นักลงทุนมือใหม่ทุกคนต้องพบเจอครับ ไม่ว่าใครก็ตาม วิธีแก้ปัญหาของเรื่องนี้ก็คือเราต้องลองพิจารณาศึกษาข้อมูลรอบด้านของสินทรัพย์ที่เราจะลงทุน ประเมินมูลค่าคร่าวๆให้ได้ และทำความเข้าใจเรื่องความผันผวนของราคา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ที่สำคัญก็คือ อย่าไปคาดหวังว่าเราจะซื้อได้ถูกที่สุดและขายได้แพงที่สุด แต่ให้เราพอใจกับกำไรที่เราได้รับ ตามเป้าหมายที่เราต้องการ จากวิธีที่เราวางแผนมาแล้วอย่างถูกต้องที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ข้อต่อมาก็คือเราต้องรู้จักกระจายความเสี่ยง การกระจายความเสี่ยงนั้นเป็นเหมือนไม้ตายครับ ที่นักลงทุนไม่ว่าจะมือใหม่มือเก่าใช้กัน กระจายความเสี่ยงในที่นี้ก็คือว่าเราไม่ควรจะลงทุนในสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งทั้ง 100% หรือว่าทุ่มไปทั้งหมด เราควรจะมีการกระจายความเสี่ยงไปในการลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความแตกต่างกัน หรือว่าเป็นคนละธุรกิจกัน นั่นก็เพื่อเมื่อธุรกิจหนึ่งสินทรัพย์หนึ่งที่เราลงทุนประเภทหนึ่งได้รับผลกระทบจากตลาดราคาดิ่งลง แต่เราอาจจะยังมีสินทรัพย์อีกประเภทที่ไม่เกี่ยวข้องกันอยู่คนละตลาดกัน ที่เราสามารถรักษามูลค่าพอร์ตเอาไว้ได้ มันเป็นการถัวเฉลี่ยความเสี่ยงนั่นเองนะครับ มาถึงกลยุทธ์บริหารความเสี่ยงข้อสุดท้ายนั่นก็คือ เราต้องวางแผนให้เหมาะสมกับตัวเองครับ ข้อนี้น่าจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับ การวางแผนให้เหมาะสมกับสไตล์การลงทุนของเราและทำตามแผนที่เราวางไว้อย่างเคร่งครัด ตัวอย่างก็อย่างเช่น เมื่อเราลงทุนมีเป้าหมาย การลงทุนของเราเป็นแบบระยะยาว เราก็จะยิ่งมีระยะเวลาในการฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจขาลง และช่วยให้เรารับประโยชน์จากการเติบโตของตลาดด้วย แต่ถ้าเราเป็นคนที่ชอบความเสี่ยงหรือรับความเสี่ยงสูงสูงได้ ก็ให้เราเลือกลงทุนในเหรียญหรือสินทรัพย์ที่มีความผันผวนที่สูง ให้ผลตอบแทนที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจะเหมาะสมกว่า จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเรามีการวางแผนการลงทุนให้เหมาะสมกับสไตล์ของตัวเรา มันก็จะง่ายลดความเครียดในการลงทุน แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ หรืออาจจะเพิ่มผลตอบแทนให้เราได้ แน่นอนครับว่าในยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีการคำนวณและวิเคราะห์ข้อมูลทำได้รวดเร็วมากขึ้น จึงมีตัวช่วยมากมาย ให้นักลงทุนสามารถเพิ่มประสิทธิภาพและลดความเสี่ยงได้ดีมากยิ่งขึ้น แต่ถึงแม้จะเป็นแบบนั้น ความจริงก็คือไม่มีใครรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ทั้ง 100% ในโลกคริปโตก็เช่นกันครับ นักลงทุนในตลาดมักเลือกลงทุนในเหรียญหรือแพลตฟอร์มที่ให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุด และยินดีที่จะแบกรับความเสี่ยงที่จะตามมา แต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดนี้มาเสมอ และจะเกิดขึ้นต่อๆไปนั่นก็คือ ภาพสะท้อนของเหรียญทั้งสองด้าน เมื่อมีผู้ได้ประโยชน์ ก็ย่อมต้องมีผู้เสียประโยชน์เป็นธรรมดาครับ สำหรับ EP นี้เป็น EP แรกของผมและทีมงาน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ แล้วก็ยินดีรับทุกคอมเมนต์ ทุกคำติชมนะครับ ข้อมูลที่เอามาแชร์ อาจจะเป็นประโยชน์กับผู้ฟังไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดชอบหรือว่าถูกใจเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงาน และพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ